พี่น้องพบมาพ่อกับน้องต้อมคือเก่านะพี่น้อง เมื่อนี้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะกินตำหมี่แซ่บๆเนาะ นี่ตำหมี่อ่ะ สบายดีเลยน้องมอส
สบายดี
น้องมอสก็มานำเนาะ ตอนเช้าเนาะนี่เนาะ มีมีตำหมี่ บ่ใส่ปลาแดกเนาะแล้วก็ปัดผักบงผักบงแล้วก็อันนี้ก็คือ ใบยอดกระถิน อันนี้ก็คือ ใบผักอีเลิศนะเนาะมีสามอย่างเนาะมากินกับข้าวเอาข้าวมาหมด แซ่บๆเลยพี่น้องเว้ย กินเท่านี้หนึ่ง ตำนี่เนาะลอยอย่างหู้เลยพี่น้องกินแบบลอยอย่างหู้แซ่บๆนะ ไปกินนำกันเลย ไปพี่น้องไปกินตำหมี่นำกันเลยว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บ มาเลยพี่น้องตำหมี่ยังมานั่งนั่งนี่หรอกนั่งใช่หรอ นี่มีขาวนะเนาะขาวเหนียวแซ่บๆ
ขออนุญาตกินก่อนเด้อพี่น้อง
เนาะไผ่หูแดงยอดยอดใบกระถินเนาะ แซ่บๆเลยเนาะพี่น้องตำหมี่ยั่วๆบ่ได้ใส่เผ็ดหลายเนาะ อือหือ อืมโคตรอร่อยเลยพี่น้องโคตรอร่อย
อันนี้นะ ผัดผักบุ้งเนาะ
อร่อยเลย
คนไทยคนไทยเอิ้นนะ ผักบุ้ง
โคตรอร่อยพี่น้อง อร่อยอย่างหู้ อืม อือหือมันผักบุ้ง มาก่อน โอ้บุ้งนำ
อืม เรียกพี่น้อง
อือหือ
นี่พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมากินกัน แซ่บๆเด้อ ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ โคตรอร่อยเลยโคตรอร่อย อือหือ ผักอีเลิศ ผักอีเลิศเอาตัวงามๆก่อนผักอีเลิศกินกับหมี่อร่อยนะ โคตรอร่อยเลย มาเด้อพี่น้อง
อันนี้ใบกระถินเนาะพี่น้อง เราสิมากิน นี่เนาะพี่น้อง
น้องต้อมคนตำนะพี่น้อง โคตรอร่อยเลย อืมขอใช้มือเลยพี่น้องเลย จำใส่ผักบุ้งนะลวก ลวกผักบุ้ง ยอดกระถิน อืม แซ่บแห้งพี่น้อง ใครเห็นตอนนี้จังโมง คอมเมนต์มาเลยพี่น้อง คนแซ่บ ตำมี สูตรน้องต้อม สูตรใหม่
บ่ได้ใส่ปลาแดกเนาะ
ไม่ใส่ปลาแดก
น้องต้อม กินบ่ได้เนาะน้องต้อมกินบ่ได้ปลาแดก
อื ม อร่อยแห้ง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินนำกัน กินเปื้อนกินยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ อืม ทำต่อยอกกระดิ่งงามๆ
มากินนำกันเด้อพี่น้อง มากินนำกันกับน้องต้อมน้องมดเด้อ พี่น้อง
เรียกว่าอยากข้าวแห้งแน่น มันฮอดสนใจตอนอยู่แต่เก่าพี่น้อง สนใจนี่ ถามแต่เรื่องมี
สนใจเนาะ
หรือว่าตำหุ่งน้องสมใจหมักแห้งพี่น้องโคตรหมักเลย เลิกแต่ โรงเรียน มากินตำหุ่งคู่มือพี่น้อง ของกินก็มีเนาะแต่น้องสมใจบ่มักอะไรเนี่ย คือมักที่สุดเนี่ย ตำบักหุ่ง น้องสมใจโคตรม่วนเลยตอนน้องสมใจมาพี่น้องอันนี้น้องสมใจเมื่อบ้านแล้ว ไม่มาแล้ว อืม อืม ผักบุ้ง ยอดมัน
แล้วน้องเบิ่ง
อืม
นี่พี่น้อง
อืม อร่อยอร่อยเลย มากินข้าวกันเด้อ แซ่บๆกับเนื้อ กับ มี อืม แซ่บอยู่เนี่ย ขอกินน้ำแป๊บ น้ำเข้ามาครับ แซ่บเนาะ
แซ่บ
เดี๋ยวมาพี่น้อง เดี๋ยว มาซักน้ำให้ก่อน กินน้ำเบิ้ล ครับพี่น้องเนาะทำมาแล้วจะเอาน้ำก่อนน้ำจอบเดือดเลย นี่เอามากินมากินก่อนแซ่บๆเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ถ้าน้องสมใจอยู่นี่คงชิม่วนพี่น้อง ว่าสมใจมักกินแห้งเนาะ ถามได้แต่ไอ้ต้อมเอ้ยตำมีให้แน่ต้อมเอ้ยตำมีให้แน่โอ้สูตรนั่น อ่านได้ตามใหม่ มันแค่นะ อืม แซ่บอลงมัด
ครับ
นะมัดยังว่าแซ่บพี่น้อง
น้องสนใจมาตอนแรกอะ นึกกับน้องสนใจม้วนม้วน
เนาะ
อยากกินหมี่เลย
กินน้ำ
น้องสนใจซื้อให้กิน
โอ้พี่น้องเอ้ยสิอิ่มแล้วพี่น้อง กินแต่สิบเบิดซ้ำ หลายแห้ง สองห่อ จุกๆพี่น้อง เอ้ยสิอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เอาน้ำมาเป็นน้ำใส่ได้ยักอิ่มน้ำเนี่ยยังแบบเบิดพี่น้อง เอาแค่พี่น้องอ่ะอีกสองคำเนาะพี่น้อง สองสามคำเองเนาะ เนาะ อืมนั่นท้องแห้ง
แบบนี้นะพี่น้อง กินหมี่แล้วแหละ กินน้ำใส่อ่ะ มันแน่นท้องนะพี่น้อง
อือฮึ เอาพี่น้อง น้องต้อมก็อิ่มเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
น้ำมันก็อิ่มแล้วพี่น้อง กินมันคลิปนี้ก็
ก็น้องต้อมก็อิ่มร้อยแล้ว ตอนนี้มีก็จะชิเบิดพี่น้อง เบิ่ง เอา เอากับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องว่าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์อยู่ช่องปุรินด้วยนะครับคลิปนี้น้องต้อมขอลาไปก่อนสวัสดีบ๊ายบาย